สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้นะครับเราจะไปคุยจัดเต็มถึงอนาคตของสองนักเตะต่างชาติสุดแกร่งในเมืองไทย ที่ปัจจุบันเป็นดาวซัลโวและรองดาวซัลโวในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ก็คือบิลโรซิมาของสิงห์เชียงรายและเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสของการท่าเรือว่าตกลงเขาจะไปอยู่ไหนอะไรกันยังไงแน่ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก็อย่างที่ทราบนะครับ จะไปคุยถึงดาวซัลโวฟุตบอลไทยลีกคนปัจจุบันกันก่อน ก็คือบิลโรซิมาครับ กองหน้าวัย สามสิบหก ปีของสิงห์เชียงราย ที่ปัจจุบันยิงไป แปด ประตูด้วยกัน ก่อนหน้านี้บิลโรซิมานะครับ มีข่าวลืออย่างหนักเรื่องของการย้ายทีมเพราะว่าสัญญาของบิลกับเชียงรายเนี่ยกำลังจะหมดลง และบิลเองก็ตกเป็นที่ความสนใจให้กับทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งในศึกฟุตบอลไทยลีก แต่ล่าสุดนะครับทางฝั่งสิงห์เชียงรายเนี่ยได้ออกมาสยบข่าวลือเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยการออกมาประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก อย่างเป็นทางการของสโมสร ว่าได้ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่บิลโรซิมากองหน้าชาวบราซิลออกไปอีก สาม ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดอยู่ครบ สาม ปีนี้บิลจะอายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเซอร์ไพรส์สำหรับฟุตบอลไทยอย่างมากกับการให้สัญญานักเตะระยะยาวละหลักหลัก สาม ปีนะครับ ปกติเขาจะต่อแบบปีต่อปีเรียกได้ว่าเชียงรายให้ใจไปเลย ซึ่งมันก็มีเหตุผลเหมือนกันที่บิลเนี่ยตัดสินใจอยู่กับสิงห์เชียงรายต่อ เรื่องนี้ทางบิลเองนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์บิลบอกว่าเขาโอเคอย่างมากกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเชียงรายต่อไปอีก สาม ปี และแน่นอนว่าสัญญาฉบับนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการที่จะแขวนสตั๊ดที่สโมสรแห่งนี้ เชียงรายคือบ้านของเขาอยู่กันแบบครอบครัว แฟนบอลทุกคนก็น่ารักและคอยให้การตอบรับเขาอย่างดีในทุกๆเรื่อง ดังนั้นไม่มีเหตุผลและอะไรที่จะไปจากที่แห่งนี้ขอให้แฟนบอลมั่นใจว่าเขาเนี่ยยังพร้อมและมีความกระหายในการเล่นฟุตบอล แน่นอนนะครับ เขาจะทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้แก่เขาจากบิลโรซิมา อันนี้เป็นทางบิลที่ออกมาพูดนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่กับเชียงรายต่อยาวๆอีก สาม ปีด้วยกัน คือต้องยอมรับว่าบิลโรซิมาเนี่ยเข้ามายกระดับสิงห์เชียงรายพอสมควรซึ่งเขาย้ายจากราชบุรีมาอยู่กับเชียงรายเมื่อช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบแปด นะครับ มาปุ๊บเนี่ยเชียงรายประสบความสำเร็จมากมาย บิลพาเชียงรายคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพกับลีกคัพในปี สอง พันสิบแปด แล้วก็พาเชียงรายเป็นแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า นะครับ รวมถึงยังได้ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบ และเป็นกำลังหลักในการลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก โดยปัจจุบันนะครับ บิลโรซิม่าเนี่ยลงเล่นให้กับเชียงรายไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบสอง นัด ยิงไปถึง สี่สิบหก ประตู เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยดีมากๆนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ย ฤดูกาล สองพันยี่สิบ บิลลงไป สิบ นัด ยิงไป แปด ประตู นำเป็นดาวซัลโวไทยลีกอยู่ณตอนนี้ อันนี้เป็นเหตุผลที่บิลต่อสัญญากับสิงห์เชียงรายต่อไป แฟนบอลเชียงรายก็น่าจะแฮปปี้พอสมควรนะครับ เพราะว่าบิลโรซิม่าเป็นกำลังหลักของทีมและยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ถึงแม้ว่าหลายคนบอกอายุเขาจะเยอะ แต่เขาก็ยังเล่นเหมือนคนอายุ สามสิบ อยู่เลยนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยบิลโรซิม่าขยับมาเล่นตำแหน่งที่ต่ำขึ้น ไม่ใช่เป็นหน้าเป้าจ๋าแล้ว เพราะหน้าเป้าเนี่ยเขาเริ่มใช้จ้าจ้า แต่ปรากฏว่าบิลมีอิสระเล่นมากขึ้น ทำให้เขามีส่วนกับเกมรุกของเชียงรายมากขึ้นไปอีก และก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่เชียงรายยังให้ความไว้วางใจให้บิลอยู่กับทีมต่อ แล้วก็มีอีกหนึ่งเบื้องลึกที่สำคัญในการต่อสัญญาบิลของเชียงรายในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นทางบิ๊กฮั่นมิติติยภัยรัตน์นะครับ ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายได้ออกมาเผยด้วย โดยบิ๊กฮั่นเขาบอกว่าการต่อสัญญาของบิลเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อน จริงๆเขากะจะไปนั่งคุยเรื่องสัญญาใหม่กับบิลเนี่ยที่กาตาร์ในช่วงที่ทีมไปแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมนะครับ แต่ทว่าในเกมที่เชียงรายพบกับชลบุรีและเก็บสามแต้มมาได้เนี่ยก็มีทีมหนึ่งติดต่อเข้ามา และให้สัญญาบิลแบบสมน้ำสมเนื้อ เพราะก่อนหน้านี้บิลกับเชียงรายสัญญาใกล้จะหมดกันแล้วใช่ไหม แต่ตัวบิลเองนะครับเลยมาปรึกษากับทางบิ๊กฮั่นแล้วขอต่อสัญญาเลย เพราะข่าวลือเรื่องต่างๆจะได้จบไป ซึ่งการพูดคุยเรื่องสัญญาเกิดขึ้นและจบเร็วมากประมาณไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้เป็นทางบิ๊กฮั่นออกมาพูด และบิ๊กฮั่นยังบอกอีกว่าบิลรักที่นี่ก็คือเชียงรายอย่างมาก และอยากจบและแขวนสตั๊ดที่นี่ อยากช่วยพัฒนานักเตะเยาวชนที่สำคัญได้เงินน้อยกว่าก็ไม่เป็นไร ส่วนหลายคนสอบถามว่าต่อสัญญา สาม ปีบิลจะมีอายุถึง สามสิบเก้า จะเล่นไหวหรือ บิ๊กฮั่นตอบว่าสภาพร่างกายของบิลนะครับไม่ใช่ปัญหา เขาเนี่ยไม่เคยเห็นนักฟุตบอลคนไหนที่จะแข็งแรงเท่านี้มาก่อน คุณเคยเห็นนักบอลคนไหนบ้างที่ใช้เวลาซ้อมแค่ไม่ถึง สอง อาทิตย์ ก็เล่นได้ เก้าสิบ นาทีแล้ว ร่างกายของบิลมหัศจรรย์มากๆ อันนี้เป็นคำพูดของบิ๊กฮั่นที่พูดถึงบิลโรซิม่านะครับ ซึ่งผมชอบบทสัมภาษณ์ของทั้งบิ๊กฮั่นและบิลนะ มันแสดงเห็นว่าทางบิลเนี่ยก็รักในตัวสโมสรสิงห์เชียงรายอย่างมาก และทางสิงห์เชียงเชียงรายเองก็วางบิลที่จะอยู่กับทีมต่อไปในอนาคตยาวๆ ซึ่ง แน่นอนนะครับผมมองว่าบิลเนี่ยเขาก็มองอนาคตตัวเองว่าถ้าเกิดเลิกเล่นเขาก็อยากอยู่ช่วยพัฒนาเยาวชนเชียงรายอยู่แบบอนาคตอาจจะเป็นโค้ชก็เป็นไปได้ซึ่งผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาอายุสามสิบหกกับการที่ได้สัญญาสามปีเนี่ยมันเป็นเรื่องยากอย่างมากแต่พอเขาได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหก็เหมือนว่าใจแลกใจนะครับและที่สำคัญผมมองว่าบิลเนี่ยไม่ได้มากอบโกยอย่างเดียวจะเห็นได้ชัดว่านักเตะต่างชาติหลายคนที่มาเล่นในฟุตบอลไทยลีกก็หลงเสน่ห์ในเมืองไทยและอยู่ฟุตบอลไทยยาวๆยกตัวอย่างดักลาสคาโดโซนะครับคนนี้เป็นกองหน้าชื่อดังเลยเคยเล่นอยู่กับราชบุรีเล่นบางกอกเล่นบุรีรัมย์ใช่ไหมซึ่งดักลาสคาโดโซเนี่ยมาอยู่ในเมืองไทยจนเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชบุรีอย่างมากเขาก็อยู่เป็นทั้งทีมงานเป็นผู้ช่วยโค้ชเจี๊ยบต่างๆอยู่ในสโมสรจนถึงปัจจุบันนี้ และก็ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยที่นักเตะต่างชาติและหลงรักสโมสรไทยหลงเสน่ห์ฟุตบอลไทยก็คือมาริโอยูดอฟสกี้นะครับโอ้โหคนนี้คือดีกรีทีมชาติมาซิโดเนียนะ แต่พอมาอยู่กับเมืองทองโอ้โหรักในเมืองทองเรียกได้ว่าปลุกกิเลนต้องใช้กิเลนในที่สุดมาริโอแขวนสตั๊ดกับเมืองทองไปเป็นโค้ชชุดเยาวชนสุดท้ายมาริโอได้รับโอกาสเป็นเฮดโค้ชเมืองทองชุดใหญ่แล้วก็เพิ่งพาทีมชนะเทโรไปเนี่ยครับนักเตะต่างชาติเขาจะมองในเรื่องของอนาคตการทำงานระยะยาวก็ได้ไม่ได้มองแค่จะต้องโกยเงินแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบสบายๆมันก็มีหลายมุมมองบางคนอาจจะคิดแบบโกยเงินก็ได้หรือบางคนอาจจะอยากช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยอยากทำงานระยะยาวก็ประมาณนี้แหละแต่ในเคสของบิลเนี่ยอันนี้เป็นแบบอยากจะช่วยพัฒนาและอยากอยู่กับทีมจนแขวนสตั๊ดก็เป็นข่าวดีของแฟนบอลสิงห์เชียงรายพอสมควรนะครับก็จะได้เห็นนักเตะต่างชาติระดับตำนานของทีมอีกหนึ่งคนผมเชื่อว่าอีกแป๊บเดียวเนี่ยบิลก็จะ เล่นให้เชียงรายครบร้อยนัดแน่ๆถ้าเกิดอยู่แบบนี้ยาวๆนะครับอ่ะก็เรื่องราวของบิลโดซิมาก็ official เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้ที่ผมเอามาพูดเนี่ยเป็นทาง สโมสรออกมาพูดเอง แล้วก็เป็นทางบิ๊กฮั่นคุณมิติติยภัยรัตน์ก็ออกมาพูดเองเลยนะครับอ่ะก็สยบข่าวลือเรื่องย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยของบิลโดซิมาอยู่ช่วยเชียงรายต่อขยับไปดูเรื่องราวของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกันหน่อยคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะต่างชาติที่เนื้อหอมอย่างมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเฮเบอร์ตี้ถูกเมืองทองปล่อยให้การท่าเรือยืมตัวซึ่งสัญญาของเฮเบอร์ตี้จะหมดการยืมตัวกับท่าเรือและหมดแบบถาวรกับเมืองทองคือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้และก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวอย่าง Official ว่าเฮเบอร์ตี้ได้ทำการต่อสัญญาออกไปกับเมืองทองหรือการท่าเรือทำให้อนาคตของเฮเบอร์ตี้เนี่ยยังตกเป็นที่เครื่องหมายว่าจะไปอยู่ไหนนะครับล่าสุดเนี่ยเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสที่ตอนนี้เป็นรองดาวซันโวฟุตบอลไทยลีกนะครับ ได้ออกมาเผยเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ซึ่งต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Go Thailand นะครับที่เขาไปเอาบทสัมภาษณ์ของเฮเบอร์ตี้มาเปิดเผยกัน ซึ่งผมก็จะมาพูดให้ฟัง ตอนนี้อย่างที่ทราบว่าเฮเบอร์ตี้ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งเมืองทองและการท่าเรือ ตกเป็นข่าวกับบุรีรัมย์ตกเป็นข่าวกับทรูแบงคอกและตกเป็นข่าวกับทีมจากจีน เฮเบอร์ตี้บอกว่าใช่เขารู้เรื่องนั้นนะครับเขามีสัญญาจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ แต่ก็ยังเปิดรับข้อเสนอต่างๆที่เข้ามาอยู่ และเขายังเผยถึงว่าระหว่างเขากับการท่าเรือเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันเมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตกลงกัน เขาไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรสำหรับอนาคตของทีม ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามระหว่างเฮเบอร์ตี้กับการท่าเรือนะครับ ส่วนทีมจากจีนเฮเบอร์ตี้ก็ออกมาบอกว่าใช่เนี่ยเขาเคยได้รับข้อเสนอจากทีมจากจีนในช่วงก่อนตลาดปิดเดือนกันยายน แต่ก็ไม่มีการตกลงกันระหว่างการท่าเรือกับทีมจากจีน รวมถึงข้อเสนอจากอีกหลายๆทีมในประเทศไทยด้วย เฮเบอร์ตี้บอกว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่ต่อก็คืออยู่ที่การท่าเรือต่อ แต่เขาไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ได้แต่หวังว่าจะจบลงด้วยดี ส่วนข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของบุรีรัมย์และแบงคอกเนี่ยเขายังไม่สามารถพูดได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคือตอนนี้เฮเบอร์ตี้ก็สามารถคุยกับหลายๆทีมได้คุยกับท่าเรือที่อยู่ปัจจุบันได้ คุยกับแบงคอกคุยกับบุรีรัมย์คุยกับทีมจากจีนได้นะครับ เท่าที่เฮเบอร์ตี้สัมภาษณ์ออกมาแบบนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเขาก็น่าจะยังอยากอยู่กับการท่าเรือต่อ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีเรื่องของการต่อสัญญารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันยังไม่สำเร็จสักทีนะครับ หลังจากนี้มาลองดูกัน โอกาสที่เฮเบอร์ตี้จะไปไหนเนี่ยกลับเมืองทองคงยากมากๆนะครับ เพราะว่าเฮเบอร์ตี้ค่าเหนื่อยสูงเว่อร์ๆจริงๆ ระดับท็อปของไทยลีกนะครับ ยากมากและเมืองทองเขาก็ มั่นใจในตัวของแดนเลวิลเลียนพ็อปลูคัสโฮชาอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะยากแบงคอกก็มีโอกาส แต่ก็ต้องต้องดูกันหน่อยว่าถ้าเอาไปก็ต้องแทนในโควต้าของเบนเนอร์มาลอสหรือแบงคอกจะ import นักเตะคนอื่นมา ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ย ผมเชื่อว่าก็สนใจจริง แต่ ทางเฮเบอร์ตี้ถ้าไปบุรีรัมย์ผมคิดว่าด้วยอายุเขาแบบนี้แล้วเนี่ย การที่จะไปอยู่กับบุรีรัมย์ที่เขามีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงโควต้าต่างชาติอยู่บ่อยๆถ้าจะไปอยู่แบบยาวๆ คงไม่น่าจะตอบโจทย์กับชีวิตของเฮเบอร์ตี้ที่ไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนในในไทยลีกเนี่ยเฮเบอร์ตี้ก็จะอยู่ยาวสมควรกับราชบุรีแล้วก็เมืองทองและการท่าเรืออันนี้เป็นเคสแบบยืมตัว บุรีรัมย์น่าจะยากอยู่บุรีรัมย์เขาน่าจะสนใจพวกวิลเลียมเอลิเก้อะไรมากกว่านะครับที่เหมาะกับสไตล์มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมนะถ้าเป็นการท่าเรือนะตอนนี้ ก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะไม่ให้เฮเบอร์ตี้ไปไหนเพราะว่าเฮเบอร์ตี้ก็เป็นตัวหลักของการท่าเรืออยู่แล้วนะตอนนี้นะครับและอีกอย่างการจะไปหานักเตะคนอื่นมาทดแทนนะตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงพอสมควรซึ่งการท่าเรือเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องนี้นะครับเวลาเขาจะเปลี่ยนนักเตะต่างชาติคนหนึ่งเนี่ยรูปเกมการเล่นมันต้องใช้เวลาจูนและทำให้พวกเขาเนี่ยเสียแต้มไปง่ายๆจำได้ไหมมีเคสหนึ่งที่ดาแกนบอสโควิดก็กำลังเล่นได้ดีเล่นกับทีมได้ดีแต่แค่ยิงประตูไม่ได้เป็นกอบเป็นกำทีมตัดสินใจเปลี่ยนดาแกนแล้วตอนนั้นน่าจะไปเอาโจซิม่าหรือแบ็กเบิร์นมาปรากฏว่าไม่ตอบโจทย์ครับแล้วก็เสีย ทรงการเล่นไปพักหนึ่งทำให้ไม่ได้แชมป์ไทยลีกแล้วก็มีช่วงหนึ่งล่าสุดเลยโรเชล่ากำลังค่อนข้างดีอย่างมากกับการเล่นเกมรับให้กับการท่าเรือ ปรากฏว่าทีมเนี่ยถอดโรเชล่าแล้วเปลี่ยนเนลสันโบนิยา และเนลสันโบนิยายังปรับตัวกับท่าเรือไม่ได้และตอนนี้ก็เจ็บอยู่ทำให้ ทีมเนี่ยมีเกมรับที่คุณภาพลดลงไปในช่วงหนึ่งแล้วก็ปลดเซอร์เด็ด และตอนนี้โบนิยาก็ยังกลับมาลงสนามไม่ได้เท่ากับว่าทีมเนี่ยเสียโควต้าต่างชาติไปเลยหนึ่งคนเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเหตุผลหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเคยเกิดขึ้นน่าจะเป็น เรียกได้ว่า ไอ้นี่ชิ้นดีให้กับการท่าเรือนะครับว่าเนี่ยทีมดีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากและอย่างเฮเบอร์ตี้อ่ะ ผมคิดว่าถ้าเขาอยู่กับการท่าเรือต่อเขามีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงแต่ผมไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังว่ามันติดค่าสัญญาอะไร หรือเปล่านะแต่สำหรับผมคิดว่าท่าเรือเนี่ยควรที่จะรั้งเฮเบอร์ตี้ไว้ต่อไปนะครับเพราะว่าไม่ต้องปรับตัวมากแล้วก็ตอนนี้ทีมกำลังไปได้ดีอ่ะ ถ้าเกิดการท่าเรืออยากจะประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ก็ต้องเนี่ยใช้ทีมแบบนี้ต่อไปอย่าไปเปลี่ยนแปลงเยอะถ้ายิ่งเปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ยมันก็ต้องจูนใหม่ต้องใช้เวลาก็จะทำให้การท่าเรือไปวนลูปเดิมนะในมุมมองผมแต่ก็น่าจับตามองสำหรับว่าเฮเบอร์ตี้จะไปทีมไหนเพราะว่าเขาออกพูดเองว่าตอนนี้อนาคตก็ยังไม่ทราบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสำหรับผมนะมีสิทธิ์อยู่ท่าเรือต่อมีสิทธิ์ไปแบงคอก ก็มีสิทธิ์เหมือนกันไปบุรีรัมย์เรียกได้ว่ามีสิทธิ์ไปหมดแหละแต่ก็อยากรอดูว่าเขาจะไปไหนแต่ส่วนตัวเนี่ยเชียร์ให้อยู่ท่าเรือต่อนะเพราะว่า เขากำลังมาดีอ่ะ แล้วก็การบาดเจ็บในครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อสัญญาอะไรหรือเปล่าก็ประมาณนี้แหละเรื่องราวของเฮเบอร์ตี้ แล้วก็บิลโดซิมาที่มาอัปเดตกันล่าสุดนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยและอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ